อ้าว มีรถเข้าใหม่สองคันนะครับ เป็น Accord ปี หนึ่งศูนย์ นะ สองจุดศูนย์ อี นะครับ รถสวยสีเทาเดิมๆ ไม่เคยเฉี่ยวชน หน้าหลังเดิมหมดเลยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหนังสีครีมนะครับ รถสวยเลยเห็นไหมนะสวยหมดเลยเห็นไหม ขายอยู่ สามแสนห้าหมื่น นะครับ Accord มีหลายคันเลยนะ เข้าใหม่ สีขาวก็มี สีเทาเข้มก็มี มีหลายสีเลย มีหลายคันเลย สีขาวก็มีหลายคัน สีขาว สองคันฮะ รถสวยเดิมๆนะ จะไฟแนนซ์ได้เต็ม สามแสนห้าหมื่น แต่ได้สี่แสนอะนะครับ รถสวยเดิมๆ อีกคันหนึ่งเป็น บี ที ห้าสิบ Pro ออโต้ ออโต้ นะครับ รถสวยนะ เข้าใหม่มานะครับ รถสวย สี่แสนกว่าบาทนะครับ มีคิ้วล้ออะไรแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีกล้องด้วย เนี่ย รถเดิมๆหมดเลยนะ แต่งแล้วเรียบร้อย คิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อกล้องถอยนะครับ กล้องถอย กล้องหน้ารถก็มีใช่ไหม เบาะหนังนะครับ พรมปูเรียบร้อยนะ แต่งมาเรียบร้อย สวยนะครับ สี่แสนกว่าบาท เบาะหนังครบครันไม่มีรอยขูดขีดขาดนะครับ รถช่วงนี้ขายดีนะ ยังไงดูรีบมารีบดูรีบจัดสดจัดได้หมดนะครับ เอ็กโซล่าสีขาว สองแปด เท่านั้นมาซื้อไปเถอะ <laughs> แต่ขายสดนะ อ่า นาวาร่า Black Edition นะครับ ตัวนี้ไปติดกล้องถอยมาแล้วนะ นี่ได้ไปติดกล้อง สามหกศูนย์ มาแล้วนะ ขาย ห้าเก้าเก้า เหมือนเดิม ถูกๆนะครับ ติดกล้อง สามหกศูนย์ แถมให้ไป มันก็ไม่ต่างอะไรกันกับตัวนั้นเลย ตัวใหม่เลย คิ้วล้อเรียบร้อย เบนซ์ หกแสนกว่าคันนี้ แต่รถบริษัทอะ <laughs> อ้าว เอส แอล เค สีขาว เอ้ย สีดำ เอ๊ย ยังไง สวยฮะ แม็กสวยเนี่ย ผมว่าแม็กเนี้ยสวย ล้านสี่เก้าไงมาดูกันแล้วกันนะ เนี่ยเห็นไหม แม็กนี้สวยเห็นไหมนะ รถสวย เอส แอล เค สองร้อย อันนี้ก็ บี ที ห้าสิบ อันนี้ นาวเอ่อ ไททัน ตัวเตี้ยสี่ประตู สีเทาดำนะ สีเทาเข้ม แม็กสวยนะครับ แม็กสวยเห็นไหมแม็กอย่างสวยอ่ะนะครับ รถสวยเลย พร้อมใช้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เทาดำฮะนะ เหมือนดำอะเหมือนสีดำอะ <laughs> แต่ว่าดูแลง่ายกว่าคันนี้นะ หน้าหล่อด้วยนะครับ จัดไฟแนนซ์สองสามวันรับรถขับไปเที่ยวได้เลยนะ สวยๆ คันหลังก็ยังไม่ขาย <laughs> โชว์ไว้เฉย